สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เซ็นโงคุจะมาทำผลพระตื่น โอเคครับก่อนจัดคลิปผมก็ได้ไปแอบหามาแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจหาหรอกแต่ว่าเล่น อันนี้ไปตีเจ้ามาได้ผลมาหนึ่งผล แล้วก็มีคนให้อีกสองผลเป็นสามผล คนในคิงนี่ใจดีจริงๆพอดีว่าผมยืนรอตีเจ้าอยู่ไง แล้วแบบว่า พอดีจะหาเจมอ่ะจะเอามาอัพผลตื่น แปลงร่างเป็นพระอยู่ดีๆเขาบอกว่าทำผลตื่นสิ ผมก็เลยบอกว่ารอทำตอนค่ำแต่ว่าไม่ได้บอกนะว่าจัดคลิป บอกแค่ว่ารอทำตอนค่ำเขาก็บอกเอาไปเรามี เป็นไงคนในคิงอย่างใจดี แล้วผมก็มีอยู่แล้วนะครับ นี่ปึ๊บนะอีกสองผล นี่เดี๋ยวเราไปสุ่มดีกว่า โอเคกุญแจผมก็ไปดองมาแล้วนะห้าสิบแต่เราก็ซื้ออีกปึ๊บมาอีกสองผลปึ๊บรัวๆครับตอนนี้ทำไมตอนนี้เห็นหนามเต็มเดี๋ยวโหไม่ได้เลยฮึบต่อโอ้โหแทบจะอ่านไม่ทันว่าได้ผลอะไรบ้างเออโอ้โหไม่ได้จริงเหรอคุณจะใจร้ายกับผมมากเกินไปแลมัน แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้นะนะฮึบ <laughs> เริ่มมีแววแล้วแต่ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ได้เราไปหาเทรดก็ได้หมดแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปย่อยผลได้อยู่เออเรียบร้อยเอาระดับมันไหนมันคุ้มอ่ะเอา iron ดูโอเคได้ประมาณได้ห้าเองเหรอขอเปิดทีละอันฮึบฮึบมันไม่ค่อยต่างอะไรจากอันนี้เลยเนี่ยโอ้สิบเจ็ดเอ้ยมันเพิ่มมาสองเท่าเลยเนาะฮึบแต่เรามันได้ uncommon มาได้ไม่นะโอ้โหไม่อยากได้ตอนนี้เอื้อหมดตูดโอเคเราก็มาเช็คร้านค้านะครับอ่าฮ่ามันอยากให้เราเสียตังค์มาซื้อสินะสุ่มไม่ได้ใช้เงินแก้ปัญหาเอาไปเลยครับโบะเรากลับไปย่อยได้อีกไหมพวกนี้โอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาเทรดที่โลกหนึ่งกันนะครับใครมีบุดาครับเงียบกริบเลยว่ะเฮ้ยใครมีผลพาเนี่ยพิมพ์ไทยด้วยผมรู้ว่าคนไทยเป็นคนใจดีเว้ยหรือว่าถ้าเราดวงดีอาจจะเห็นคนทิ้งผลพระมีผลพระไหมครับถ้าสมมุติเราพิมพ์ไปเลยว่าเทรดอ่ะผมจะลองแบบว่าล่อดูเทรดผลแสงอ่ะใครเทรดวะคุณมีจริงป่ะครับโอ้โหเทรดผลแสงเพื่อผลพระดูดิลองล่อดูจะมีคนอันนี้ไหมเฮ้ยส่งมาแล้ววะส่งมาจริงส่งอ้าว trade cancel อะไรวะเนี่ยคุณไม่มีผลพระกันจริงๆเหรอโอ้โหผลพระมันช่างของ rare ยิ่งนักมันก็ระดับ rare อยู่แล้วนี่หว่าใครมีผลพระครับอ๋อเข้าเซิร์ฟมาก็มีคน trade <laughs> ไม่น่าจะมีผลพระผลพระขอร้อง น่าช่วยสนองความต้องการของเซนโงคุทีจะทำผลพระตื่น
ใครมีผลพาครับ
ผลสุดท้ายเนี่ยมันจะมีปัญหาต้นผลสุดท้ายตลอดผลสุดท้ายมักจะหายากนะครับ ตืดตืด <laughs> มันไม่ให้ผมสแปมแล้ว
ใครมีผลพาบ้าง
ใครมีแม่เหล็ก
ใครมีพระ
นายเวลเจ็ดร้อยไม่มีผลพระจริงหรอนายใช้ผลอะไรเนี่ยทำไมไม่โหลด นายใช้ผลล่องหนเหรอ ผลหายตัว
ใครมีผลพระ
แอมนูดไม่มีครับ
เศร้า
มีคน trade มีคน trade แต่พวกนี้มันชอบ trade ขอผล trade อันเนี้ย เนี่ยแกมี พระจริงเหรอ ยังแกน่ะ เฮ้ยแต่เวลสองพันนะ <laughs> เฮ้ยโอ้โห มีแต่ผลดีๆมีแต่ผลที่เราต้องการ ขอผลนะครับ
ฉันกำลังตามหาผลพาอยู่
ตามด้วย <laughs> ตามด้วยอะไรเล่า
ก็ไปฟาร์มซะ
จะเวลสามสิบสองอันนี้ผลทรายใช่ไหมผลทรายก็ฟาร์มได้ ไม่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 แม่เจ้าหมอนี่ดื้อซะด้วย
ทำไมไม่อยากแข็งแกร่งขึ้นล่ะ
ไม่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 เจ้าหมอนี่
เด็กหนุ่มสมัยนี้ไม่เอาไหนซะเลย
แอลหน่อยมีคนบอกว่าใครมีผลไฟ
Trading Flame for Buddha
เอาไว้เราไม่มีนี่หว่า <laughs> ไม่มีผลไฟไปละ <laughs> เทรดมี <laughs> ผลไฟก็ไม่ขายด้วยนะครับ ไปละเราหน้าแตกพอจังหวะจะได้ก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> เขาส่งเทรดมาแล้ว sorry sorry bro
ใครมีผลพาบ้างครับ ผมทรมานเหลือเกิน
มีผลพากันไหมครับลูกพี่ please food เออนาย นายอยา <laughs> นายทำงี้กับเราทำไม นาย มันช่างเจ็บหัวใจยิ่งนัก เฮ้ยมีคน I have Buddha เฮ้ยเอาอะไร
นายต้องการผลอะไรล่ะ
แมกมาเลยอ่ะแมกมาจัดไปดีนายผลสุดท้ายก็ให้มันจบๆไป วู้ฮู้ เอออันนี้ลืมบอกไปนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่จะทำผลตื่นคือว่า ถ้าเราจะใส่ผลได้มันต้องอันนี้ก่อนใช่ไหม มีเขาเรียกว่าอะไรมีของสวมใส่อย่างเช่นทำผลพระตื่นมันต้องมีอะไรนะมีแว่นตานี่ใช่ไหมอันนี้ใช่ของเซนโงคูไปะแบบว่าเราทำผลแสงเงี้ยอ่ะผลมืดก็ต้องมีอันนี้หมวกหนวดดำอันนี้ผลน้ำแข็งอันนี้ก็ต้องมีของสวมใส่ก่อนแบบตามเงื่อนไข ซื้อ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  สี่อันเองเหรอโอเคครับผลพระตื่นก็ใช้ไปสามร้อยสิบห้าเจม ถือว่าน้อยมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill Z อ่ะเราดูแบบไม่ตื่นก่อนนะว่ามันเป็นยังไง ความแตกต่าง อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวทองทองล่นๆ จากนั้นครับ นี่เฮ้ยมีออร่าเฮ้ย ไททันแล้วก็มีอันนี้เพิ่มมานะครับ เป็นวงกลม นี่กัดนิ้ว กัดนิ้ว โอเคสามารถตีธรรมดาได้แล้ว ไหนลองทุบไอ้มอนพวกนี้ดิ ตุ่มตุ่ม โอเคเดี๋ยวค่อยไปดู damage อีกทีนึงอ่ามีอันนี้ด้วยนี่หว่า effect special สามสิบวินะครับลด damage ลงไปห้าเท่า โอเคเดี๋ยวดู skill X แบบไม่ตื่น เป็นแบบกระทืบนี่ ต่อไปแบบตื่นนะครับ ปึ๊บแบบตื่นเอาไม่กระทืบแล้ว โอ้เดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้เหมือนมันติดมันจมดิน ปึ๊บ นี่เอ้า มันเหมือนทุบหรือว่ายังไงทำไมมันนึกว่ามันปล่อยพลังไป อ๋อโอเค skill C นี่ปล่อยฮึบ skill C แบบตื่น ฮึบ อ่ะเดี๋ยวนะ นี่ปล่อยสามครั้งปะ skill V นะครับ Explosion ฮึบต้มระเบิดเอาเฮ้ยลืมมันมีอีก skill หนึ่ง <laughs> เป็น skill E เมื่อกี้เท่าไหร่นะสามร้อยสิบห้าเป็นสี่ร้อยสิบห้า ลืมเลื่อนโอ้โหก็ดูดิ ทำไมคุณไม่ทำแบบเป็นหน้าให้มันเห็นหมดเลย skill V นะครับอู้อย่างเท่ ฮึบนี่พลังขึ้นเตา เพราะฉันคือชาวไซย่ายังไงล่ะนี่อย่างเท่ skill E ทำอะไร ฮึบโอ้ อืมกระทืบ กระทืบสูงๆได้ปะ กระทืบ โอเค มาเดี๋ยวเราไปดู damage ดู damage ตีธรรมดาก่อนนะครับ ฮึบ สามพัน ปึ๊บ โอเค skill X ปมโอ้หลายฮิต เก้าพันแปด skill C สามนัด นี่หมื่นสาม skill V คาเมฮาเมฮา กี่ฮิตสิบเลยเหรอ skill กระทืบ อืมหมื่นหนึ่ง แล้วความสูงนี่เกี่ยวกับ damage ปะเดี๋ยวกระทืบสูงสูง อืออ้าว ทำไมไม่โดนกระทืบสูงสูง อ้าว จริงจังปะเนี่ย <laughs> ไม่มี damage หรอ ฮึบ ย่า เลือดมันเต็มเลยนะโอเคครับก็ไว้เท่านี้นะผลพระตื่นมันมีอะไรอีกไหมอันนี้คืออะไรเอออันนี้ อ๋อตีแล้วติดไอ้นี่ปะได้ buff เหรอ อ๋อพอเต็มแล้วจะได้นี้ใช่ไหมโอเคนี่ไง ผลพระน่าจะมีเท่านี้หรือเปล่า ถ้ามีความสามารถอะไรก็คอมเมนต์บอกมาด้วย
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เซนโงคุด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน มันช่างเจ้าซะเหลือเกิน